สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ คนโสดที่จะดูคลิปนี้ได้อาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทโสดไม่มีใคร หรือคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ มีคนให้คิดถึง มีคนให้นึกถึง หรือเป็นคนโสดที่มีคนคุยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่10ไม้เท้า บางคน ทำงานหนักจนโสดนะ คือทำงานอย่างเดียวเลยชีวิตนี้มีแต่งานนะคะ ไพ่7เหรียญนะคะ Emperor ค่ะ บางคนมีภาระความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เวลามันหมดไปกับ การทำงาน หมดไปกับภาระความรับผิดชอบ สิ่งที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไพ่เดทค่ะ บางคน จบความสัมพันธ์ กับคนไกลนะ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติ ต่างภาษา นะคะ บางคนจบกับความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับภาระนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอะ ปัญหาต่างๆ คือความจริงแล้วถ้าในเรื่องของความรักมันต้องช่วยกันแก้ แต่สุดท้ายแล้วเป็นตัวคุณที่แบกรับนะคะ แล้วก็ ต้องพยายามกับความสัมพันธ์นี้อย่างหนักหน่วง พยายามแล้วพยายามอีก ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก แล้วสุดท้ายมันไม่ได้อะไรกลับมานะคะ เลยทำให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยเลือกที่จะตัดจบ ความสัมพันธ์ แล้วกลับกลายมาเป็นคนโสดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม หรือตัวคุณจะไปชอบไปปิ๊งไปเจอใครคนใหม่หรือเปล่ามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่โวลนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถามว่า คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอใครไหมมีนะบางคนจะได้เจอจากการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้เดินทางแบบ ด้วยธุระทางการงานแบบนี้ก็ได้หรือเดินทางท่องเที่ยวเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือเที่ยวในประเทศก็ได้แต่มันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะได้พบได้เจอแต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะไม่ได้สนใจมากกว่านะชาวธาตุน้ำมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่หนักหน่วงมากๆนะคะ เนาะแล้วกว่าคุณจะผ่านพ้นหรือว่าแบบพยุงตัวเองขึ้นมาได้ดีขึ้นทุกวันนี้มันก็ ค่อนข้างที่ใช้เวลานานนะคะพอคุณรู้สึกดีขึ้นคุณรู้สึกเริ่มรักตัวเองมากขึ้น นะคะตัวคุณก็เปลี่ยนโฟกัสเลยบางคนเปลี่ยนโฟกัสไปในเรื่องราวของความสุขของตัวเองทำทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเองทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองไปเลยก็ได้นะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือมีคนเข้ามานั่นแหละแต่ถามว่าตัวคุณจะคุยไหมไม่รู้สึกว่าคุยเป็นมารยาทมากกว่านะตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาไม่ได้ปฏิเสธแบบเสียมารยาทนะคะแต่มันก็เหมือนกับว่าก็คุยเป็นเพื่อนกันก็คุยเขาชวนคุยก็คุยนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้สม่ำเสมอขนาดนั้นนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนที่คุณนึกถึงนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณจบความสัมพันธ์ไปหรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะก็ได้นะคะขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่เข้าหาคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองดาบเห็นไหม คือเหมือนคุณมีกำแพงอะ คือแบบตั้งชัดเจนมากๆว่าอยาก เข้ามาใกล้นะนะคะไพ่เจ็ด ถ้วยนะคะคุณไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นที่เข้ามา โดยเฉพาะคนคนนี้นะคะทำไมถึงไม่ไว้ใจ Hermit นะคะเขาดูเงียบเขาดูนิ่งเขาดูแบบ มีความลับ 3ดาบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณยังหลอน <laughs> นะ ยังหลอนยังแบบมีความกังวล มีความวิตกกังวล มีความกลัวว่า ถ้าหากว่าเราเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอะเราจะเจ็บเหมือนเดิมไหม แผลที่เคยมีมันยังไม่สมาน มันยังเจ็บ มันยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยนะคะ คุณก็เลยยังไม่ไว้ใจให้คนคนนี้ก้าวข้ามผ่านเข้ามา หรือคิดจะจริงจังกับคนที่เข้ามา กับ แค่จะคุยแบบสม่ำเสมอ คุยเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย ตัวคุณยังคิดแล้วคิดอีกเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดมาดูกันค่ะ ควีนถือเหรียญนะ ไพ่6ถ้วยค่ะ คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขาชอบคุณมากๆเลยนะ เขาชอบคุณมากๆเลย แบบตกหลุมรักเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาก็แอบคิดเหมือนกันว่าที่คุณ ไม่ค่อยคุยกับเขาที่แชทหนักขวา อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณมีคนในใจอยู่แล้ว ตัวคุณมีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่า คุณไม่ชอบเขาหรือเปล่า หรือตัวเขาแสดงออกว่า เขาเจ้าชู้หรออะไรอย่างเงี้ย คุณถึงนิ่งเงียบ คุณถึงไม่ค่อยตอบสนองกับ action ที่เขาแบบแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คิดนะ ว่าคุณน่าจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะไม่ชอบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่10เหรียญ ไพ่5เหรียญค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าเขาจะพยายาม เขาจะตามตื้อคุณนะ ไพ่9ดาบ คือตื้อชนิดที่ว่าตัวคุณต้องมานั่งหนักใจอ่ะ ต้องมานั่งเกรงใจค่ะว่าแบบพอแล้วอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของความรำคาญนะคะ แต่มันจะเป็นประมาณว่า จะมาไม้ไหนอีกอะไรประมาณนี้เขาจะพยายามตามตื้อจะพยายามแบบพิชิตใจคุณ นะคะ จนตัวคุณต้องกลับมานั่งพิจารณาอีกทีแล้วว่า เอ๊ะ คนคนนี้เอาจริงใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำที่เป็นคนโสดกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่4เหรียญนะคะ 3เหรียญค่ะ ไพ่4ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่5ดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดไพ่ทาโร่แนะนำว่าลองให้โอกาสคนคนนี้ดูก็ได้ ถ้าหากว่าเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาชอบเรามากๆ แล้วก็เขามีความเพียร มีความพยายาม มีความอดทนที่จะเข้าหาเราอย่างสม่ำเสมอ ลองให้โอกาสที่จะพูดคุยทำความรู้จักกันอย่างน้อยแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ หรือให้เพื่อนของคุณนะ ให้คนที่คุณไว้ใจช่วยคัดกรองคนคนนี้ดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่อะค่ะ ไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้ถูกอกถูกใจใครไปซะทุกเรื่องเสมอไป มันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ อย่างน้อยอ่ะมันมีคนที่ เห็นคุณค่าในตัวเราชอบเรา พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะพยายามเพื่อพิชิตหัวใจเราเนี่ยแบบเนี้ย มันก็รู้สึกดีไม่น้อยนะคะ ถ้าหากว่าจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิต ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะของชาวธาตุน้ำที่จะได้เปิดใจนะคะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายปลายทางมันจะไม่ได้จบแบบต้องเป็นคนรักกันเสมอไป อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนดีๆเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ